เอ ที วี อุดรสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมสร้างเอะนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิมา อธิบายรายละเอียดคร่าวๆนะผมของตัว Hunter กับของคายาเต้นะผมว่าแตกต่างกันตรงใดเนี่ยนะผมเป็นหยังราคาคือบ่หนีกันหลายนะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวของ คายาเต้ก่อนเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวคายาเต้กันเลยนะครับผมอ่าอันดับแรก ของ เรื่องของรูปทรงนะครับผมคายาเต้กับ Hunter จะบ่คือกันเลยนะครับผม อ่าตัวของคายาเต้นี่จะเป็นทรงสปอร์ตเลยนะครับผมอ่าทรงลุยๆจังหน่อยนะครับผม อ่า ต่อมาครับของตัวคายาเต้นี่จะมีสามสีคือกันแต่สีของคายาเต้นี่จะเป็นดำเงินนะครับผมแล้วก็จะเป็นสี ดำแดงนะครับผมแล้วก็เป็นดำเขียวนะครับผมอ่า ในส่วนต่อมานะครับผมเรื่องของล้อนะครับผม เรื่องของล้อนี่ของคายาเต้นี่จะเป็นตัวของ ล้อกระทะธรรมดานะครับผมอ่าล้อกระทะธรรมดานะครับผม แล้วก็จะ เรื่องของระบบไฟจะบ่มีไฟเลี้ยวคือกับของตัว Hunter นะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวาจะบ่มีเลยนะครับผม อ่า ในเรื่องที่วางของครับของตัวคายาเต้ก็สีแคบกว่านะครับผม อ่าจุดวางของด้านหลังของคายาเต้ก็แคบกว่าแล้วก็จะบ่มีด้านหน้าคือของจับตัว Hunter นะครับผม แต่ว่าเรื่องรูปทรงนะครับผมรูปทรงขนาดนี้ซ้ำกันนะครับผมแล้วก็ยางซ้ำกันนะครับผม แล้วก็ราคากับวันนี้ก็หลายกับตัวของ Hunter นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับ Hunter หนึ่งห้าศูนย์ Pro นะครับผม อ่าครับผมมาพบกับตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัว Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ Pro นะครับผมตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยเรื่อง รูปทรงนะครับผมจะบ่คือกันนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะออกหน้าตาออกจะดูดำจังน้อยจะบ่คือ กับตัวไฮเต้ขั้นที่อยู่ข้างหลังนะครับผมจะบ่คือกันเลยนะครับผมหน้าตานะครับผม อ่าในส่วนต่อมาเรื่องของสีนะครับผมสำหรับตัวของ Hunter ร้อยห้าสิบ Pro เนี่ยก็มีอยู่สามสีคือกันสีมีดำเงินแล้วก็ดำน้ำเงินแล้วก็ดำแดงนะครับผมอ่า เป็นหยังราคาคือ up ขึ้นมาจากคายาเต้นะครับผมเอาขึ้นมากับ up ขึ้นมาบ่หลายนะครับผมหนึ่งในเรื่องของตัว Hunter ร้อยห้าสิบ Pro นี่ลูกค้าจะได้ล้อแม็กไปเลยนะครับผมแล้วก็ ระบบไฟจะครบกว่านะครับผมแล้วก็ จุดต่างๆนะครับผมอย่างเช่น อ่ากัน นะครับจุดว่างของตัวเนี้ยก็จะมีหน้าหลังนะครับผมอ่าสำหรับตัวคายาเต้ก็จะมีแค่ด้านหลัง นะครับผม อ่า แล้วก็ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องรีโมทสตาร์ทนะครับผมผมลืมอธิบายไปรอบแรกมันก็จะมีคือกันนะครับผมสำหรับคายาเต้กับ Hunter นะครับผมมีคือกันระบบสตาร์ทก็จะมี อ่าล็อกปลดล็อกแล้วก็สตาร์ทแล้วก็สัญญาณนะครับผมมีคือกันเลยนะครับผม สำหรับตัวของ Hunter ก็สิมีประมาณนี้ครับผม อ่าผมก็อธิบายรายละเอียดไปคร่าวๆแล้วนะผมสำหรับตัวคอยเต้กับตัวฮันเตอร์นะผมว่าเป็นอย่างราคาคือต่างกันนะผมต่างกันก็ต่างกันบ่หลายครับ แล้วก็คุณภาพนี่ดีคือกันนะผมตัวฮันเตอร์กับคอยเต้นี่ดีคือกันเลย รูปทรงนะผม คนละอย่างกันแต่ว่าขนาดซ้ำกันนะผมกว้างยาวสูงซ้ำกันนะครับผมอ่าขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะผมว่าสิมักทรงแบบใดนะผมอ่า หากลูกค้าท่านใดสนใจรถ เอ ที วี นะครับผมสามารถติดต่อเขามาได้นะผมเบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หรือ เขาติดต่อเขาบริษัทก็ได้ครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับผม อ่าไปบ่หันมาบ่ถึงนะผมสามารถติดต่อเขามาหาสร้างเอกก็ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เดี๋ยวเขามาชมต่อกันต่อไปนะผมว่า รุ่นต่อไปผมจะเอารุ่นใดมาเทียบกันนะผมสำหรับรถ เอ ที วี มื้อนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ